สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของแนวทางของฮานอยนะครับ วันเสาร์ที่ 18 ธันวาคม 64 นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปเช่นเดิมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ให้เพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับย้ำเสมอ เพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับสนับสนุนให้ซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆสมาชิก ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้นำแนวทาง ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันนี้นะครับเรามาสรุปของวันที่ 17 ธันวาคม 64 กันก่อนนะครับ ในส่วนของ เมื่อวานนะครับผมให้เด่นนอยมัดรวมนะครับไปที่2กับ3นะครับ แล้วก็ผมให้เน้นไปที่2นะครับ นอยพิเศษนะครับ69822นะครับก็มาที่ตัวเด่นตัวเน้นนะครับที่2ล่างนะครับ แล้วก็นอยปกตินะครับ15730นะครับก็มาที่3ล่างเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นอย VP นะครับ23378นะครับ ก็มาที่3บนนะครับ ในส่วนของเด่นนอยมัดรวมนะครับถือว่าเก็บไปได้ทั้ง3นอยนะครับของ เมื่อวานนะครับก็ถือว่ายังเดินดีต่อเนื่องนะครับ เข้าทุกวันนะครับปังทุกวันนะครับสำหรับเด่นนอยมัดรวมอย่างที่ผมเคยบอกนะครับเพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับ จะเน้นเฉพาะเด่นนอยมัดรวมก็ได้นะครับเน้นย้ำให้นำไปใช้เป็นรูด19ประตูนะครับ จะรูดทั้ง2ตัวหรือรูดตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่สมาชิกนะครับ ก็เด่นน้อยมัดรวมนะครับ ถือว่ามากันทุกวันนะครับ แล้วก็น้อยพิเศษนะครับในส่วนของเด่น น้อยพิเศษนะครับผมให้เด่น9กับ0นะครับ ก็ฟันไปที่9นะครับมาที่98บนนะครับแล้วก็มาที่เจาะ2ตัวด้วยนะครับ ในส่วนของ น้อยพิเศษนะครับในส่วนเด่น3ตัวมา 1-2 ตัวนะครับมาที่8บนนะครับก็ถือว่ามาคู่กันนะครับ มาคู่กันเป็น2ตัวบนนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็น ผลของนอยปกตินะครับนอยปกติผมให้เด่นไปที่4กับ5นะครับ ฟันไปที่4นะครับแต่ว่ามา ผลนะครับมาที่5บนนะครับ แล้วก็มาเข้าตัวเจาะ57นะครับตรงๆนะครับ ในส่วนของเด่น2 3ตัวมา1ถึง2ตัวนะครับมาที่5หลัก10นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันชนกับตัวเด่น มันก็จะมานะครับ มาที่5บนเลยนะครับในส่วนของ1มาที่หลักร้อยบนนะครับ ก็ถือว่าได้ทั้ง รูด5แล้วก็เจาะ2ตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเด่น3ตัวก็มาที่5นะครับ ในส่วนของนอยพิเศษนอย VP นะครับ ผมให้เด่น2กับ3ฟันไปที่3นะครับผลนะครับ2 3 3 7 8นะครับก็มาที่3บนนะครับมาที่3 3บนเลยนะครับ เด่น3ตัวมา1ถึง2ตัวนะครับมาที่8ล่างนะครับ ก็ถือว่าเมื่อวานนะครับเก็บได้ทั้ง เด่นนอยมัดรวม3นอยแล้วก็ในส่วนของตัวเด่น ในแต่ละนอยนะครับถือว่าเข้า ถือว่าเก็บได้ทั้ง3นอยทั้งหมดนะครับถือว่าปังมากนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยเมื่อวานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อแล้วกันนะครับ ขอให้ แนวทาง สูตรยังเดินต่อแล้วกันนะครับ ในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมนะครับของวันนี้นะครับวันที่18ธันวาคม64นะครับ น้อยมัดรวมผมคำนวณได้ที่7และก็9นะครับ ผมฟันให้ไปที่ ผมฟันไปให้ที่7นะครับ ในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมนะครับมาได้ทั้ง3หน่วยเช่นเดิมนะครับขอให้เดินต่อเหมือนเมื่อวานนะครับ จริงๆเด่นน้อยมัดรวม2ตัวนะครับมาทุกวันนะครับ ยังไม่เคย หลุดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นนอย V นอยเป็นนอยพิเศษนะครับนอยพิเศษนะครับผมคำนวณได้ที่8และก็9นะครับผมฟันไปให้ที่9นะครับ ชุด2ตัวคู่8นะครับ ก็จะได้ไปที่83 84 86แล้วก็87นะครับ คู่9ก็เช่นเดียวกันนะครับ93 94 96แล้วก็97นะครับชุด3ตัวนะครับได้ที่693 793 097นะครับ ผมฟันไปให้ที่ 793 นะครับ 2 ตัวก็เป็น 93 และก็ 97 นะครับ ในส่วนของเด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ ได้ที่ 7 0 และก็ 3 นะครับ ในส่วนของนอยพิเศษนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นนอยปกตินะครับ นอยปกติ เด่นนะครับ ผมคำนวณได้ที่ 4 และก็ 5 นะครับ ผมฟันไปให้ที่ 4 นะครับ ชุดคู่ 4 ก็จะเป็น 41 นะครับ 45 48 แล้วก็ 49 นะครับ คู่ 5 ก็เช่นเดียวกันครับ 51 55 58 และก็ 59 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 748 845 148 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ ได้ที่ 8 1 และก็ 5 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ผมฟันไปให้ที่ 7 4 8 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวก็จะเป็น 4 5 แล้วก็ 4 8 นะครับ ในส่วนของ นอยปกตินะครับ ในส่วนของนอยปกตินะครับ เด่น 2 ตัว กับเด่น 3 ตัวนะครับ ชนกันที่ 5 นะครับ ก็เรามารอดูผลว่ามันจะมาตัวที่เด่นหรือว่า จะมาตัว ที่ชนกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นนอย VP นะครับนอย VP นะครับ ผมคำนวณได้ที่ เด่น ผมคำนวณได้ที่ 4 และก็ 5 นะครับ ฟันไปให้ที่ 5 นะครับ คู่ 4 ก็จะเป็น 4 3 4 5 4 6 แล้วก็ 4 7 นะครับ ชุดคู่ 5 ก็เช่นเดียวกันครับ เป็น 5 3 5 5 แล้วก็ 5 6 แล้วก็ 5 7 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวของนอย VP นะครับ ก็จะได้ที่ 1 5 7 นะครับ แล้วก็ 2 5 3 แล้วก็ 5 5 7 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ ได้ไปที่ 7 0 และก็ 3 นะครับ เด่น3ตัวนะครับ เด่น3ตัวผมฟันให้ไปที่157นะครับ2ตัวก็ฟันไปที่53และก็57นะครับ ในส่วนของนอย VP นะครับในส่วนของนอย VP นะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ระวังเบิ้ลระวังหามด้วยไว้ด้วยนะครับ มีสิทธิ์มาได้ 50% นะครับในส่วนของนอย VP นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้นะครับยังไงผมก็ย้ำเสมอนะครับว่าแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะครับ สถิติเข้าดีต่อเนื่องก็ไม่ใช่ว่าจะเข้า 100% นะครับแต่ว่า ก็ให้เพื่อนๆ พิจารณาดูแล้วกันนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางของ ฮานอยนะครับเพราะว่ามันก็เดินดีต่อเนื่องนะครับผมก็หวังว่าแนวทางอยากให้สูตรเดินดีต่อเนื่องไปอย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับยังไงเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม